บักเจ ไปหาลูกค้าแล้วไป เอ้า แม่นหยังคือบ่รับสาย บักนี่ก็ได้ บัดนี้งานไปฮอดไสแล้วก็บ่ฮู้ ใบเสนอราคา เอ้า ก็หาบ่พ้อ ลูกค้าเก่าก็บ่มีคนดูแลต่อ โอ้ย เซลส์ก็หลายคน แต่คุมบ่ได้ ระบบก็บ่มี เซลส์คนเก่าก็ออกไปแล้ว บ่มีไผบอกว่าคุยหยังกับลูกค้าไว้ จั่งซี้มันสิขายจั่งใด และนั่นคือเมื่อก่อน ก่อนที่ผมสิได้พบกับโปรแกรมบริหารทีมขายที่เทิงง่ายและสะดวกอย่าง Venio Venio เป็นเซลส์ CRM ที่สามารถใช้งานได้บนคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ เบิ่งได้เลยว่าเซลส์ไปหาลูกค้าแล้วบ่ ลีดใหม่เข้ามา เซลส์ก็รับต่อได้เลย เฮ็ดใบเสนอราคา เฮ็ดเบิกก็ส่งได้ ข้อมูลลูกค้าก็อยู่บนระบบ เซลส์ใหม่เข้ามาก็รับต่อได้เลย เฮ็ดงานต่อได้บ่มีสะดุด หัวหน้าก็สามารถเบิ่งภาพรวมยอดขายบนระบบได้เลย เจ้าของธุรกิจชาวอีสานผู้ใดสนใจ อยากให้ทีมขายเฮ็ดงานคล่อง ข้อมูลครบ ลีดบ่ตกหล่น Venio โปรแกรมบริหารทีมขายที่เซลส์ก็ฮัก เจ้าของก็ไว้ใจ ลงทะเบียนทดลองใช้ฟรีได้เลย